الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اللهم زدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنفون رحمهم الله تعالى <clears throat> ونفعنا بعلومهم في الدارين نصاب عروض التجارة ประเด็นนี้จะกล่าวถึงนิศอบนะก็คือพิกัดขั้นต่ำนะจำไม่ดีนิศอบก็คือพิกัดขั้นต่ำ ของทรัพย์สินทางการค้า ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่า สินค้าที่เรานำมาขายนั้น นะจะต้องมีนิศอบเท่าไหร่ถึงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของซะกาต เพราะว่าพ่อค้านักขายเนี่ยมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของต้นทุนทางการค้าที่แตกต่างกันไป พอเราได้เรียนรู้ว่าในเรื่องของ <coughs> ธุรกิจการค้ามันมีเรื่องของซะกาตเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยอาจจะตั้งคำถามว่า เนี่ยฉันมีต้นทุนของ สินค้า รวมๆแล้วเนี่ยไม่กี่พันบาท นะมันต้องเกี่ยวข้องกับซะกาตด้วยหรือนะ ในอุรูดุติจาเราะห์มีนิศอบหรือไม่ที่เป็นพิกัดขั้นต่ำหรือว่าแล้วแต่เลย ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนทางการค้าทรัพย์สิน มากน้อยแค่ไหนก็เกี่ยวข้องกับเรื่องซะกาตโดยไม่อิงกับจำนวนขั้นต่ำหรือเปล่าอ่าวันนี้เรามาดูรายละเอียดตรงนี้กัน นิซอบุอุรูดิติจารติ นิศอบคือพิกัดขั้นต่ำของทรัพย์สินทางการค้า มุศลิฟได้กล่าวว่าอินนะอุรูดัตติจารติ มุอ์ตะบะเราะตุน บิซซะฮะบิวัลฟิดดะติมินฮัยซุนนิศอบอ่า อินนะอุรูดัตติจาระมุศลิฟบอกว่า ทรัพย์สินทางการค้านั้นมุอ์ตะบะเราะตุนมันจะถูกนับหรือถูกพิจารณา บิซซะฮะบิวัลฟิดดะติด้วยกับราคาของทองคำหรือเงิน มินไฮซุนนิซอบในแง่ของนิซอบก็คือขั้นต่ำพิกัดขั้นต่ำหมายถึงว่า ทรัพย์สินทางการค้านั้น นิซอบของมันอยู่ในนิซอบเดียวกันกับทองคำและก็เงินนั่นเอง ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องทองคำกับเงิน ทองคำต้องเท่าไหร่ถึงจะเกี่ยวข้องกับซะกาตก็คือประมาณเท่าไหร่หกบาทใช่ไหมอ่าโดยประมาณหกบาท ตอนนี้ตอนนี้บาทละเท่าไหร่สมมติว่าตอนนี้บาทละสี่หมื่น หก สี่ ยี่สิบสี่แสดงว่า สองแสนสี่ ถ้าเราเก็บเงินได้มากกว่า สองแสนสี่ เป็นต้นไป ขึ้นไป ครบหนึ่งปีก็จะเกี่ยวข้องกับซะกาต ทรัพย์สินทางการค้าก็เหมือนกันถ้าของในสต็อกที่มีอยู่ในร้านของเราเนี่ยมันเกินอัตราจำนวนเมื่อนับแล้ว สองแสนสี่หมื่น นะไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอนแสดงว่าร้านค้านั้นจะเกี่ยวข้องกับซะกาตแล้วเมื่อถึงรอบปี แต่ถ้าสมมติเราเปิดร้านชำเล็กๆขายของชำเล็กๆซึ่งประมูล ในภาพรวมของทรัพย์สินทั้งหมดน่าจะอยู่สักราวๆห้าหกหมื่นหรือหนึ่งแสนอย่างเงี้ย ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ในร้านหนึ่งแสนแสดงว่าหนึ่งแสนยังไม่เทียบเท่ากับพิกัดของทองคำ หกบาทแสดงว่าไอ้ร้านค้าที่มีต้นทุนเพียงแค่หนึ่งแสนนี่อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของซะกาต เข้าใจไหมเอาพิกัดทองคำเป็นเป็นตัวตั้งเลยอ่า เนี่ยมุสลิมจึงบอกว่าอินนะอุรูดัตติจาระติมุอ์ตะบะเราะตุนบิซซะฮบิวัลฟิดดะติมินฮัยซุนนิศอบ นะจะพิจารณาตามทองคำและก็เงินในแง่ของนิศอบก็คือพิกัดขั้นต่ำวะฮาวะลานิลฮาวลีนี่อาตอบไปที่อันนิศอบีไอวะมินฮัยซุฮาวะลานิลฮาวลฮาวะลานก็คือการวกวนของอัลฮาวลก็คือของปี แล้วก็ในเรื่องของโฮล การวกวนมาของของรอบปีก็คือจะต้องครบรอบปีอ่าเมื่อนั้นจึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของซะกาต ไม่ใช่ว่าวันนี้เราเป็นวันแรกที่เราเปิดร้านค้าซื้อของมาสต็อกในร้านสามแสนเอาสามแสนเนี่ยมันเกินจำนวนพิกัดทองคำของซะกาตและแสดงว่าวันนี้วันแรกเราต้องออกซะกาตเลยไม่ใช่เอาที่ปลายปีครบหนึ่งปีนับจากวันที่เปิดร้านเมื่อไหร่ ถือว่าซะกาตจะต้องออกเมื่อนั้นนะฮาวาลานิลฮาว วะมิกดาริมายะญิบุฟีฮาและอันนี้อาตอบไปที่อันนิซอบเหมือนเดิมไอ้วะมินไฮซุมิกดาริมายะญิบุฟีฮา และอีกทั้งในแง่ของมิกดาร์ก็คือจำนวนของมาจำนวนของทรัพย์สินที่ยะญิบุฟีฮาที่จำเป็นจะต้องออกซะกาตในมันนั้นนะก็คือรวมทั้งหมดนิซอบก็เหมือนนิซอบทองคำครบรอบปีเหมือนทองคำนะและก็วะมิกดารุมายะญิบุฟีฮาแล้วก็จำนวนที่วาญิบจะต้องออกฟีฮาฟิซซะฮบิวัลฟิดดะฮ์นะ จำนวนที่จะต้องออกในจำนวนเขาเรียกว่ามิกดาร์เนี่ยคือจำนวนปริมาณเปอร์เซ็นต์ที่ต้องออกซะกาตนะก็คือจำนวนเดียวกันที่ถูกกำหนดในฟีฮาฟิซซะฮับวัลฟิดดะฮ์ในเงินและก็ทองคำก็คือเท่าไหร่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าใจไหมสรุปง่ายๆก็คือ ซะกาตอุรูดุติจาเราะห์นั้น มันคือซะกาตในระดับเดียวกันทุกแง่มุมเลยในเรื่องของทองคำเพียงแต่แปรเปลี่ยนจากทองคำมาเป็นทรัพย์สินแค่นั้นเอง อ่าหรือแปรเปลี่ยนจากตัวเงินมาเป็นทรัพย์สินแค่นั้นเอง ทองคำอยู่ที่หกบาทแล้วก็มีการ ครบรอบปีและจะต้องเฉลี่ยออกมา สองจุดห้า ในจำนวนเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยก็แสดงว่าทรัพย์สินทางการค้าก็เหมือนกันของที่มีอยู่ในร้านจะต้องมากกว่าราคาทองคำหกบาทขึ้นไปและจะต้องครบรอบปีและเมื่อถึงรอบปีต้องออกซะกาตแค่ไหนก็เฉลี่ยในภาพรวมก่อนว่าของที่ค้างสต็อกอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่รวมแล้วหนึ่งล้านก็ไปหักมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ที่จะต้องออกไปใช่ไหมใช้ step เดียวกันกับเรื่องของทองคำนะ เข้าใจไหม แต่มันมีจุดต่างในมัสอะละห์นี้ไม่ไม่ได้กล่าวไว้ มันมีต่างอยู่นิดเดียวกับเรื่องของซะกาตทองคำตรงที่ว่า มันไม่มีเงื่อนไขว่า จะต้องไม่ต่ำกว่าอัตราทองคำหกบาททั้งปี คือทองคำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้สมมติว่าเราเก็บเราตีว่า เอ่อบาทละสี่หมื่น หก สี่ ยี่สิบสี่ตีสูงไปก่อนนะหรือห้าบาทห้าบาทกว่าๆจริงๆแล้วนี่เราตีเป็นเลขกลมๆดีกว่าห้าบาท เฉลี่ยให้มันให้มัน drop ลงมาหน่อย ห้า สี่ ยี่สิบ สองแสน พิกัดเงินตอนนี้ สองแสน บาทต้องออกซะกาต วันที่หนึ่งมกราคมเราเก็บเงินได้ครบ สองแสน บาท สองแสน ต้นๆหลังจากนั้นกุมภามีนาเมษาก็มีแต่เงินขึ้นเงินขึ้น สองแสนหมื่น สองแสนหมื่นห้าพัน ก็ว่ากันไปพอมาถึงเดือนกันยา เราต้องเอาเงินไปใช้ทำบางส่วน ไปเอาเงินก้อนนั้นมาจาก สองแสน กลายเป็นเหลือ แสนห้า พอแสนห้าปุ๊บพิกัดซะกาตขั้นต่ำมัน drop ลงไปไอ้ไอ้เก้าเดือนที่มีมาถือว่าโมฆะแล้ว ยกเลิกก่อนซะกาตยังไม่เกี่ยวข้องเพราะตอนนี้เงินเนี่ยมันต่ำกว่าอัตรานิสอบและมันเหลือแสนห้า แล้วทีนี้พออยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละจนกระทั่งเก็บเงินได้สองแสนใหม่ตั้งต้น เริ่มนับใหม่อ่าเริ่มนับใหม่ จนกว่า สองแสน นั้นจะไม่ต่ำกว่า สองแสน จนครบปีเมื่อนั้นคือซะกาตถึงจะเกี่ยวข้องก็คือเงื่อนไขของมันเนี่ยก็คือจะในมัซฮับชาฟีอีก็คือจะต้องไม่ต่ำกว่านิสอบเลยทั้งปีเมื่อนั้นถึงวาญิบจะต้องออกซะกาตใช่ไหมอันนี้คือทองคำเราบาฮัสกันไปแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งต่างจากมัซฮับฮานาฟีฮานาฟีเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวฮานาฟีเนี่ยถือว่าถ้าเริ่มต้นพิกัดเงินเนี่ยมันสองแสนขึ้นไปแล้ว ระหว่างปีเอาเงินไปใช้พอเอาไปใช้สักเดือนสองเดือนเงินเพิ่มมาใหม่ ก็เขาจะนับตั้งแต่ต้นปีแรกเขาจะไม่นับว่าในระหว่างทางคุณจะ drop หรือไม่ drop เงินจะต่ำหรือจะสูงไม่เกี่ยวเอาว่าพอปลายปีแล้วเงินยังคงมีมากกว่านิสอบซะกาตก็ถือว่าวาญิบจะต้องออกและในมัซฮับฮานาฟี แต่ชาฟีอีเราเนี่ยเมื่อต่ำกว่า สองแสน ปุ๊บถือว่าโมฆะเอาใหม่เลยเริ่มเมื่อเริ่มนับใหม่เมื่อตอนที่เงินถึง สองแสน บาทอ่าประมาณนั้น แต่สำหรับทรัพย์สินทางการค้านั้น ในมัซฮับชาฟีอีเนี่ย มันไปตรงกับเงื่อนไขเดียวกันกับเงื่อนไขของมัซฮับฮานาฟีก็คือไม่มีเงื่อนไขว่ามันจะต่ำกว่า สองแสน อ่า ทรัพย์สินทางการค้าเนี่ยเป็นอย่างนี้ เราซื้อสต็อกมาเริ่มต้นปุ๊บเปิดร้านใหม่มาเลย สองแสนห้าหมื่น ซึ่งแน่นอนว่ามันเกินอัตราขั้นต่ำและของนิสอบ พอสักพักหนึ่งเราก็ขายของไป นะขายแล้วก็ มีคนมาเหมาซื้อ พอมีคนมาเหมาซื้อปุ๊บเนี่ยในช่วงจังหวะนั้นดูของเนี่ยมันเปราะบางมากนับดูแล้วเนี่ยของที่เหลืออยู่ในร้านตอนนี้น่าจะสักแสนได้บ้างอ่า พอเหลืออยู่สักแสนเนี่ยแสดงว่ามันต่ำกว่านิสอบ พอต่ำกว่านิสอบปุ๊บ แต่เขาจะไม่ล้มเลิก การนับซะกาตตั้งแต่ต้นปีสำหรับการค้ายังคงต่อไปยังคงนับเรื่อยไป แล้วไปดูกันอีกทีหนึ่งที่ปลายปีเขาเริ่มต้นขายวันที่หนึ่งมกราไปดูอีกทีหนึ่งหนึ่งมกราปีหน้าหนึ่งมกราปีหน้านั้นของในสต็อกนั้นยังมากกว่า สองแสน บาทหรือไม่ถ้ายังมากกว่าถือว่าวาญิบต้องออกซะกาตถึงแม้ว่าในช่วงเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ยของมันจะลดสต็อกไปเหลือครึ่งหนึ่งซึ่งไม่ถึง สองแสน บาทก็ไม่เกี่ยวเอาเป็นว่าท้ายปีเหลือครบอยู่หรือเปล่าในจำนวนอัตราที่เกินนิสอบไหมถ้าเกินก็เกี่ยวข้องกับซะกาตถึงแม้ว่าระหว่างทางที่ผ่านมาจะลดลงไปกว่าต่ำกว่าพิกัดนิสอบก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาและก็ไม่เกี่ยวด้วยตรงนั้นอ่านี่ในเรื่องของทรัพย์สินทางการค้าเข้าใจไหม และไม่มีเงื่อนไขด้วยว่าเริ่มต้นจะต้องซื้อของมาสต็อกในร้านเกินอัตรานิสอบ สองแสน ไม่เกี่ยวเริ่มต้นแค่ สองหมื่น ใช่ไหมคุณทำการค้าวันที่หนึ่งมกราคม สองหมื่น แล้วหลังจากนั้นคุณก็เพิ่ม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 พอปลายปี ไปดูมกราวันที่หนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าของในสต็อกมันมี สามแสน ก็แสดงว่านับว่าต้องออกซะกาตแหละถึงแม้ตอนเริ่มต้นนั้นจะยังไม่ครบนิสอบก็ตามมานี่คือในเรื่องของซะกาตสินค้ามันเป็นแบบนี้ นี่คือข้อต่างระหว่างซะกาตสินค้ากับซะกาตเงินเก็บถ้าเงินเก็บเนี่ยเก็บไว้ได้ห้าหมื่นยังไม่ต้องนับเจ็ดหมื่นไม่ต้องนับเก็บหนึ่งแสนก็ไม่นับ ไปสองแสนเมื่อไหร่นับเมื่อนั้นแล้วก็สองแสนต้องไม่ต้องคงที่ต้องไม่ต่ำกว่าสองแสนครบปีเมื่อนั้นจะออกซะกาต แต่ทรัพย์สินทางการค้าต่างกันเหมือนกับที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ นะ เข้าใจไหม อ่าประมาณนั้นแหละ เอาทีนี้แต่มาซาละนี้ไม่ไม่ได้ในนี้ไม่ได้พูดเอาไว้เพื่อให้มันรวบรัดนะอืม เอาทีนี้ต่อมา لا يدخل في الأمور التجارية التي يجب تقويمها الأساس وما في معناه เขาบอกว่า لا يدخل จะไม่เข้าไป ฟิลอุมูริ ในเรื่องราวอัตติจารียะติในเรื่องราวทางธุรกิจการค้า มันจะไม่เข้าไปก็คือหมายถึงมันจะไม่เกี่ยวข้องในเรื่องของการค้า การค้าไหนอัลลตียะญิบุตักวีมุฮะ การค้าซึ่งที่จำเป็นจะต้องตักวีม นะตักวีมก็คือตีราคาฮาฮากลับไปหาอัลลตี จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางการค้าที่จำเป็นจะต้องตีราคาตีราคาเพื่อที่จะเฉลี่ยออกมาเป็นซะกาตนะนะอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าอัลอาซาซูอาซาสเนี่ยเป็นเป็นฟาเอนของคำว่าลายะตุคุลูอัลอัลอาซาซู อาซาสก็คืออะไร อาซาสก็คือ ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ตู้อ่าไอ้พวกอาซาสก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ในร้านค้า ใช่ไหมเพราะเวลาเราซื้อของเราก็ต้องมี ไอ้ของมาตั้งไอ้พวกตู้เย็นอ่าไอ้พวก ชั้นวางของนะ อะไรเนี่ยไอ้ไอ้พวกไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะไม่ต้องมาตีในราคา เอาเฉพาะสินค้า ไอ้ของชั้นวางตั้งสินค้าไม่เกี่ยวอ่านี่คือความหมายของมันอัลอาซาส อาซาสก็คือนั่นแหละไอ้พวกเครื่องเครื่องเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆไอ้พวกตู้เย็นตู้แช่ นะคือเวลาคือนักการค้าเนี่ยเวลาถึงรอบปีเนี่ยเขาจะต้องมาเฉลี่ยสินค้าว่ามีอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ปุ๊บถามว่าไอ้ตู้เย็นนี่ต้องคิดด้วยไหมอ่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ไอ้ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์เป็นเป็นเป็นตู้เป็นชั้นอะไรที่ใส่ของเนี่ยต้องเอามาคิดด้วยไหมเขาบอกไม่คิดไม่ต้องอ่าอัลอาซาสว่ามาฟีมานาฮูและสิ่งที่อยู่ในความหมายเดียวกันกับไอ้พวกอาซาสเหล่านั้นคืออะไรที่มันเป็นวัตถุหรืออุปกรณ์ที่ไม่ได้ขายแต่เกี่ยวข้องกับของที่เอามาขายอันนั้นไม่ต้องเอามาคิดอ่า วัลอัจฮิซะตุแล้วก็อัลอัจฮิซะอัลเมาจูดะอัจฮิซะก็คือเครื่องอำนวยความสะดวกวัลอัจฮิซะก็คือเครื่องอำนวยความสะดวกอัลเมาจูดะตุที่มันมีอยู่ฟิลมะฮัลลีในสถานที่นั้นๆในร้านค้านั้นๆอ่า อัลมุจาอัลอัลอัจฮิซะเช่นอะไรล่ะ เอ่อเครื่องเอ่ออุปกรณ์อะไรเขาเรียกเครื่องอำนวยความสะดวก เอ่อเช่นอะไรวะ ถ้าเป็นเซเว่นก็ไอ้พวกติดๆไอ้พวกที่เขาคิดราคาไอ้พวก คอม เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกอัจฮิซะก็คือหมายถึงวัสดุหรืออุปกรณ์ไอ้พวกเครื่องอำนวยความสะดวกทางการค้าอันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องเอามานับ เครื่องสแกนอะไรพวกเนี้ยไม่ต้อง นะ วัลอัจฮิซะติวัลอัจฮิซะตุอันอัจฮิซะตุเพราะอาตอบไปที่อัลอาซาซู ก็คือไม่เข้าไปไม่เกี่ยวข้องด้วยก็คือในเรื่องของอัจฮิซะอัลมอญูดะฟิลมะฮัล ลิกัสดิลอิสติอานะติ ที่มีจุดประสงค์ในการอิสติอานะที่ไออาซาสก็ดีอัจฮิซะก็ดีลิกัสดิลอิสติอานะที่มีเป้าประสงค์มีคอซดมีความตั้งใจ คือเจ้าของร้านเนี่ยมีเจตนาที่จะให้ไออาซาสและอัจฮิซะเหล่านี้มาอิสติอานะตี มาเป็นตัวช่วย มาเป็นตัวอำนวยความสะดวกบิฮาบิติจาริยะในการค้าของเขาอ่า ใช่ไหมเหมือนชั้นตู้วางของไอ้พวกสแกนตึ๊ดๆอ่าคิดราคาพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยมัน มันถูกเอามาตั้งไว้ในร้านเพื่อกอสดิลอิสติอานะบิฮามาเพื่อที่จะเป็นตัวอำนวยความสะดวกในเรื่องของการค้า ลาลิกัสดิบัยอิฮะไม่ใช่จุดประสงค์เพื่อที่จะขายมัน อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องอืมนะ ทีนี้ตัฟรีคือฟาลาซะกาตะอะลัยฮา จึงไม่มีซะกาตแก่มันอะลัยฮาอะลา อัลอาซาสวัลอัจฮิซะ อุปกรณ์เครื่องใช้หรือเครื่องอำนวยความสะดวกหรือไอ้พวกตู้อะไรพวกนี้ไม่ต้องเอามาคิดรวมซะกาตมะมาบะลากัตกีมะตุฮา ไม่ว่าบะลากัตมันจะไปถึงอะไรถึงล่ะกีมะตุฮากีมะคือราคาของมันจะสูงแค่ไหนก็ตามไม่เกี่ยวไม่ต้องเอามาคิดอ่า กีมะตุฮากีมะตุลอาซาสวัลอัจฮิซะ นะ ตามนั้น เข้าใจนะ อืม เอา ต่อมาทีนี้ก็บอกว่าอีกหนึ่งอัน يدخل في الأموال التي يجب تقويمها كل من رأس المال والربح معا อาจจะมีการตั้งคำถาม นะอาจจะมีตั้งคำถามว่าโอเคเข้าใจแล้วเคลียร์แล้ว พอถึงปลายปีเราก็ต้องนับ ประมาณการประเมินประเมินราคาของสินค้าที่อยู่ในร้าน แต่บังเอิญว่าบังเอิญว่ายังไง บังเอิญว่า ราคาสินค้ามันมีสองแบบ ใช่ไหมมีสองแบบ ราคาต้นทุนหรือเอาราคากำไร อ่าเอาราคาต้นทุนหรือกำไร เช่นว่า ขนม เราซื้อมาเป็นแพ็ค ซื้อจากแมคโครเนี่ยเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งมันขาย ห้าสิบบาท ราคาขายที่เราไปซื้อมาคือต้นทุนแค่ห้าสิบ แต่เวลาที่เรามาขายเนี่ยคือมันมันจะเฉลี่ยอยู่ตรงประมาณสี่บาทต่อหนึ่งห่อแต่เวลาเรามาขายเนี่ยเราขายเท่าไหร่ห้าบาท แสดงว่าขนมหนึ่งแพ็คอ่ะ ต้นทุนของมันห้าสิบบาท แต่ราคากำไรของมันเนี่ยเป็นหกสิบ หรือเจ็ดสิบเพราะว่าในนั้นมันมีสิบสองห่อสิบสอง ห้า หกสิบมีห่อแถมมาให้อีกหนึ่งห่อซึ่งเป็นกำไรของทางร้านประมาณ เอ่อหนึ่งแพ็คอ่ะถ้าเอาคิดตามราคากำไรคือหกสิบห้าบาท แต่ถ้าราคาต้นทุนอ่ะแค่ห้าสิบบาท แล้วเวลาที่จะมาเฉลี่ยเรื่องซะกาตเอาราคาต้นทุนที่เราซื้อมาหรือเอาราคากำไรที่เราจะขายนี่คือคำถามและประเด็นนี้จะเป็นตัวคำตอบว่าเอาราคาไหน เขาบอกว่ายะดคุลูมันเข้าไปอยู่ คือเกี่ยวข้องกันฟิลอัมวาลิลลตียะญิบุตักวีมุฮะในทรัพย์สินที่จะต้องกำหนดราคานะตีราคาหรือกำหนดราคา นะ เข้าไปอยู่ในเหล่าบรรดาทรัพย์สินที่ยะญิบุตักวีมุฮะที่จำเป็นจะต้องตักวีมคือ คือตั้งราคาให้แก่มันคือจะต้องมาตีราคาเนี่ยนะราคาเพื่อที่จะเฉลี่ยออกมาเป็นทรัพย์เป็นเป็นจำนวนซะกาตเนี่ยอะไรล่ะเข้าไปอยู่ กุลลุนทั้งหมด มินรอซิลมาลิวัรริบฮี ทั้งหมดเลยจากรอซิลมานคำว่ารอซุลมานรอซูแปลว่าศีรษะหรือหัวอัลมานแปลว่าทรัพย์สินหัวของทรัพย์สิน ความหมายก็คือแปลว่าต้นทุนจำไว้ว่ารอซุลมานแปลว่าต้นทุนอ่ามินรอซิลมานรวมหมดเลยทั้งต้นทุนวะริบฮีและผลกำไรมาอันนะ พร้อมๆกัน แสดงว่าสิ่งที่เราต้องคิดคือคิดในราคาที่เราขายต่อไม่ได้คิดในราคาที่เราซื้อมาเพราะตามหลักการเขาบอกว่าต้องคิดทั้งต้นทุนและกำไรนะแสดงว่าต้องเฉลี่ยออกมาเป็นราคาขาย นะไม่เฉลี่ยออกมาเป็นราคาซื้อ เมื่อเป็นเช่นนี้ฟาตะฟรีก็บอกฟายูดอมมานีดอมมายะดุมมูแปลว่ารวบรวมดอมมายะดุมมูวะดุมมายูดอมมูยูดอมมูยูดอมมานี ยุดัมมานอัลิฟตัสนียะห์กลับไปหารอซุลมาลิวัรริบฮ์ ฉะนั้นทั้งสองนั้นจึงต้องถูกรวม ทั้งสองคืออะไรก็คือต้นทุนและ กำไร จะต้องถูกนำมารวมอิลาบะดีฮิมาไปยังบางส่วนของอีกทั้งสองก็คือเอาต้นทุนกับกำไรเนี่ยมารวมกันอ่า วะตุอัดดะวะตุอัดดัซซะกาตุอานิลญะมีอะ และจะต้องตุอัดดะอัซซะกาตุและการซะกาตนั้นก็จะต้องจ่ายอานิลญะมีอะจากทั้งหมดอ่าก็คือจ่ายซะกาตในส่วนของกำไรด้วยและก็ต้นทุนด้วยนั่นเองอ่าประมาณนี้ นั่นคือทรัพย์สินทางการค้านะ อ่าเพราะเหตุนี้การค้าทุกประเภทจะเป็นของกินของใช้ ร้านโทรศัพท์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ขาย ขายเฟอร์นิเจอร์ ร้านขายของชำ กินหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินทางการค้าแม้กระทั่งเต็นท์รถอย่างเงี้ยนะเต็นท์รถก็ต้องขายนะก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของซะกาตนะแล้วก็อื่นๆนะลองไปดูทุกอย่าง นะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายร้านกีตาร์ร้านหนังสืออะไรพวกนี้เข้าหมดในเรื่องของซะกาต ทีนี้เอาเคลียร์แล้วจุดเริ่มต้นความเป็นมาแจกแจงรายละเอียดอีกประเด็นหนึ่งที่ ยังคง มีข้อสงสัยก็คือ รู้และนับยังไงเฉลี่ยยังไงเคลียร์ พอเฉลี่ยปุ๊บต้องจ่ายเป็นอะไร ต้องจ่ายเป็นขนมก๊อบกรอบ นะเฉลี่ยออกมาแล้วซะกาตกูปีนี้ก๊อบกรอบห้าแพ็ค <laughs> หรือเจเล่อีกสามแพ็คโน่นนี่นั่น จะออกซะกาตเป็นสินค้านะหรือ จะออกซะกาตเป็นราคาของสินค้าก็คือแปลงมาเป็นเงินแล้วก็ออกซะกาต ใช่ไหมเออปีนี้แม่แม่ค้าพ่อขายเออแม่แม่ค้าพ่อขาย เอ่อร้านโทรศัพท์ว่าปีนี้ฉันจะออกซะกาตเป็น iPhone หนึ่งเอ่อปีนี้ต้องออกซะกาต iPhone หนึ่งเครื่องและ Samsung อีกสามเครื่องอ่าเฉลี่ยแล้วราคามันก็เท่ากับจำนวนที่ว่าก็ว่ากันไป จะออกเป็น iPhone เลยนะ หรือจะออกเป็นราคาของมันอ่าเนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวมาดูกันในประเด็นสุดท้ายวันพรุ่งนี้นะวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาม